สวัสดีครับ ในวันนี้ทางสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง ได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดี และแสดงถึงความห่วงใยต่อการให้บริการประกันสังคม นำโดยนางภัทธีรัตน์ วรรณพงศ์ หัวหน้าประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เดินทางเข้ามอบของเยี่ยมผู้ประกันตน ณ โรงพยาบาลฝาง จำนวนทั้งหมด 4 ราย
แล้วนี่เป๋นอะหยังมา กิ๋นยาจ้า เนาะ วันนี้ประกันสังคมเอาของมาเยี่ยม หายไวๆ นะคะ ค่ะ แล้วทำงานที่ไหน
ทำงานเทศบาลไชยปราการครับ
จ้ะ ดีแล้ว เลือกโรงพยาบาลนครพิงค์เนาะ ครับ วันนี้ถือโอกาสเอาของมาเยี่ยม จะได้หายไวเร็วเนาะ เนาะ โอ้ ดีละ หายไวๆ นะคะ เจ้า ได้รับห่วงใยจากประกันสังคมเจ้า หายไวๆ
สำหรับการเข้ามอบของเยี่ยมผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโครงการของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง อีกทั้งยังได้สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนได้รับ รวมถึงได้รับทราบปัญหาในการกำกับดูแลของสถานพยาบาลไปพร้อมๆ กับการเยี่ยมผู้ประกันตน และที่สำคัญเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างสำนักงานประกันสังคมกับผู้ประกันตนและสถานพยาบาลภายใต้โครงการประกันสังคมอีกด้วย ด้วยความห่วงใยใส่ใจผู้ประกันตน ปรารถนาดีจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่สาขาฝาง